แหวนแม่นางกวักหลวงพ่อกวยว่าเป็นแหวนเรียกทรัพย์ตัวจริงเลยนะคะ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อกวยที่ควรมีสำหรับแหวนวงนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นรูปนางกวัก ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของการทำมาค้าขายกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์ส่วนด้านล่างของหน้าแหวนนะคะ ที่อยู่ใต้นางกวักนะคะ ก็จะเป็นอักขระที่เขียนว่าณชาลิติ ซึ่งเป็นคาถาเรียกทรัพย์ และด้านข้างก็เป็นยันนะแบบคว่ำเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลยของหลวงพ่อกวยค่ะ ที่จะไปดู detail ของอักขระต่างๆ ที่อยู่บนตัวเรือนเราไปชมงานเลี่ยมสวยๆของแหวนวงนี้กันดีกว่าค่ะสำหรับ detail ในการเลี่ยมชิ้นนี้เป็นอะไรที่ simple เรียบง่าย ยกหน้าแบบเรียบเกลี้ยงเงาเพื่อป้องกันนางกวักไม่ให้สึกเกิดจากการใช้งานค่ะ ด้านหน้านางกวักนั้นก็จะมีลายผ้าถุงเป็นลายตารางนะคะ หากเกิดการใช้งานที่มีการกระแทกมากๆลายพวกนี้ก็อาจจะเลือนหายไปได้ค่ะแหวนวงนี้ถูกจับด้วยขอบทองแบบเต็มวงทั้งด้านในและด้านนอก เสริมท้องวงให้มีความหนามากพิเศษ เพื่อรองรับการใช้งานในระยะยาว ด้านใต้ท้องวงนะคะ เปิดโชว์นะคะที่เป็นรอยต่อของนางกวัก ส่วนด้านข้างเปิดโชว์อักขระยันนะแบบหัวคว่ำด้วยการแกะลายให้ดูสวยงามค่ะ งานให้กับลูกค้าท่านนี้ด้วยตัวเรือนขึ้นทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็ม พร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและน้ำหนักทองพร้อมกับใบรับประกันสุดยอดแหวนนางกวักหากท่านใดที่กำลังมองหาแหวนที่อยากจะเรียกทรัพย์ทำมาค้าขาย สัญลักษณ์นางกวักถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ดีและเป็นมงคลของหลวงพ่อกวย โฆสิตารามซออยากแนะนำให้สะสมหรือว่าลองนำมาเลี่ยมกับทางร้านดูค่ะ นอกจากดีไซน์เลี่ยมแหวนสวยๆแบบนี้แล้วซอยังมีอีกหลากหลายรูปแบบสำหรับแหวนที่เป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อ คุณสามารถดูได้ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ สนใจรูปแบบใดสามารถส่งมาทำกับซอได้นะคะ ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานี ร้านของซอตั้งอยู่ที่ปทุมธานีคลองสองเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ หยุดให้บริการทุกวันพุธ เลือกใช้ทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงจริงในการขึ้นงานทุกตัวเรือนค่ะ